ผู้บรรยายได้เห็นบัวซึ่งอยู่ในน้ำ ทำให้นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงพิจารณาและแบ่งบุคคลออกเป็นสี่เหล่า หรือสี่ประเภท ที่จะรับรู้หรือว่าเรียนรู้และเข้าใจถึงสิ่งต่างๆ ดังนี้ค่ะ บัวประเภทที่หนึ่งคือบัวที่พ้นน้ำแล้ว เพื่อรอรับแสงอาทิตย์ และพร้อมที่จะบาน ซึ่งเปรียบได้กับบุคคลที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถรู้เข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว บุคคลพวกนี้ก็คือประเภทที่เป็นอัจฉริยะทั้งหลาย กลุ่มที่สองคือบัวที่ปริ่มน้ำ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่พร้อมที่จะบานในวันต่อไป พวกนี้จะเป็นพวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อได้ฟังและพิจารณาตามแล้ว ตลอดถึงได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติม ก็จะสามารถเรียนรู้ได้โดยเร็ว นี่คือบัวปริ่มน้ำนะคะ ส่วนบัวประเภทที่3คือบัวที่อยู่ใต้น้ำ เพื่อจะบานในไม่ช้า พวกนี้เป็นพวกที่มีสติปัญญาน้อย เมื่อได้รับฟัง ได้รับการพิจารณาตาม และได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมอยู่เสมอแล้ว เขาก็จะเรียนรู้ได้ แต่ว่าพวกนี้จะมีความขยันหมั่นเพียร จะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ ซึ่งเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ได้ในวันข้างหน้า อันนี้คือบัวที่อยู่ใต้น้ำ ยังมีโอกาสเรียนรู้ได้นะคะ ส่วนบัวประเภทที่4นี่สิคะ เป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำลึกและใต้โคลนตม พวกนี้เป็นพวกที่ไม่พ้นภัยจากสัตว์น้ำทั้งหลาย จะเป็นพวกที่ไร้สติปัญญา ไม่มีความเพียรพยายามที่จะเรียนรู้อะไรทั้งสิ้น ซึ่งเปรียบกับบัวที่อยู่ในโคลนตม และในที่สุดก็จะตกเป็นอาหารของปลาและเต่า ไม่มีโอกาสที่จะโผล่พ้นน้ำหรือเบ่งบานได้เลย หากเปรียบประเภทของคนเราเป็นบัวทั้งสี่เหล่านี้ ลองพิจารณาตัวเองนะคะว่า เราอยู่ในบัวประเภทไหน เป็นบัวที่พ้นน้ำแล้ว หรือว่าบัวที่ปริ่มน้ำ หรือว่าบัวที่อยู่ใต้น้ำ หรือว่าบัวที่อยู่ใต้น้ำลึกและใต้โคลนตม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเราจะเป็นบัวประเภทไหนก็ตาม หากเราไม่ย่อท้อ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำความดีและพัฒนาตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างเป็นสุขค่ะ